สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สามสิบ จากเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด คลิปนี้ต้องพูดถึงข่าวใหญ่ข่าวดังที่ทุกสื่อข่าวทุกวงการพูดถึง ข่าวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งอภัยโทษพี่ตี๋ซีซี พี่ตี๋ตอนนี้พ้นมลทินแล้ว คุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรนออกมาพูดถึงคำสั่งนี้นะครับ เธอบอกว่านี่คือตัวอย่างของการทุจริตทางการเมืองที่สภาคองเกรสต้องจัดการ เมื่อคืนเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่า ขออนุญาตนอกเรื่องพี่บอลทำไมอยู่ดีทรัมป์ออกมาอภัยโทษซีซี เรื่องเป็นมายังไง ขอบคุณครับ บี เอ็น บี พุ่งนะ แล้วก็มีคำถามบนโลกโซเชียลว่า ในเมื่อ ซี ซี ได้อภัย โดควอนกับแซมแบงก์แมนฟรีเป็นรายต่อไปหรือเปล่านะทีนี้มาพูดถึงไทม์ไลน์ของพี่ตี๋ซีซีก่อน พี่ตี๋ซีซีปี สองพันยี่สิบสาม เราทราบดี ถูกกระทรวงยุติธรรม ดี โอ เจ กล่าวหาว่าพี่ตี๋เนี่ย ดูแลระบบไม่รัดกุม ฝ่าฝืนกฎ เค วาย ซี เอ เอ็ม แอล Anti Money Laundering แล้วก็เปิดให้ประเทศที่สหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรเนี่ยทำธุรกรรมผ่าน Exchange Binance ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น พี่ตี๋ยื่น plea deal แกรับสารภาพ หรือทนายเนี่ยสั่งให้พี่ตี๋รับสารภาพ พี่ตี๋จ่ายส่วนตัว ห้าสิบ ล้าน Exchange Binance จ่าย สี่พันสามร้อย ล้าน พี่ตี๋ติดคุก สี่ เดือน ลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ นั่นคือส่วนของ plea deal การรับสารภาพ แต่มาวันนี้ลุงทรัมป์ให้อภัยนะ การให้อภัยในเมื่อพี่ตี๋ติดคุกไปแล้วเนี่ย มันหมายความว่าอะไร ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ expunge นะ expunge คือลบล้างประวัติคดีอาญาทั้งหมด ไม่ใช่ว่าลุงทรัมป์ยัดพี่ตี๋ใส่เก๊ะโดราเอมอนนั่ง time machine ไปแล้วแบบแม่งติด ไม่ใช่นะครับ ทีนี้ข่าวเขาบอกว่านี่เป็นการ essentially expunge his record for the offense นะ ก็ลบการกระทำความผิดออกจากระบบ แต่เพื่อนๆมันมีแต่ ถึงแม้ประธานาธิบดีจะอภัยโทษก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่ตี๋จะได้เงินคืนทั้งในส่วนค่าปรับส่วนตัว ห้าสิบ ล้าน และในส่วนที่ Binance จ่าย สี่พันสามร้อย ล้าน ตรงเนี้ยไม่ได้คืน เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการยอมรับผิดในปี สองพันยี่สิบสาม ประกอบกับรัฐธรรมนูญสหรัฐนะครับ หมวดหมู่ที่ สอง ว่าด้วยคำสั่งฝ่ายบริหาร มาตรา สอง ข้อ หนึ่ง ประธานาธิบดีมีอำนาจในการผ่อนผันโทษ อภัยโทษ แต่ไม่สามารถออกคำสั่งคืนเงินหรือทรัพย์สินที่รัฐยึดไปแล้วผู้สายชาวบ้านคือ พี่ตี๋พ้นมลทินแล้วกลับมาเป็น ซี อี โอ ได้นะ แต่เงินที่จ่ายหรืออ้อยที่เข้าปากช้างแล้วเนี่ยไม่ได้คืนนะครับ ทีนี้แน่นอนพอข่าวนี้ออกมาเนี่ย เหรียญหรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวพี่ตี๋ทั้ง บี เอ็น บี ทั้ง Aster แล้วก็อีกหลายโปรเจกต์เนี่ย to the moon มันก็มีการตั้งคำถามว่า แล้วโดควอนล่ะ แล้ว เอฟ ที เอ็กซ์ ล่ะ จะมีวันที่ Luna พุ่ง เอฟ ที ที พุ่ง เพราะลุงทรัมป์อภัยหรือเปล่า นะครับ คือเรื่องนี้เราต้องเข้าใจว่า คดีความของพี่ตีเนี่ยเพื่อน พี่ตีโดนดำเนินคดีจาก Department of Justice กระทรวงยุติธรรม พี่ตีโดนเรื่องไม่ทำระบบให้รัดกุม ในขณะที่โดควอนโดนเรื่องฉ้อโกง ผู้เสียหายทั่วโลก โดนดำเนินคดีกับทั้ง ดี โอ เจ แล้วก็กลตกระทรวงยุติธรรมกับกลตส่วนแซมแบงก์แมนฟรีเนี่ยฉ้อโกงเช่นกัน โดนกับทั้งกลตกระทรวงยุติธรรมและ ซี เอฟ ที ซี สามหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่พี่ตียื่นขออภัยเนี่ยเพื่อนแน่นอนทนายเป็นคนยื่นให้ ขั้นตอนนะครับ เป็นการยื่นผ่าน Office of the Pardon Attorney นะแล้วก็มีการตรวจสอบประวัติ ตรวจสอบพฤติกรรมหลังตัดสินคดี ตรวจสอบการชำระค่าใช้จ่ายค่ากระทำความผิด สี่พันสามร้อย ล้าน ห้า ล้าน ห้าสิบ ล้านที่จ่ายไปเนี่ย แล้วก็ตรวจสอบเหตุผลที่เหมาะสม ประธานาธิบดีออกคำสั่ง Article ทู Section ทู หรือคำสั่งฝ่ายบริหารมาตรา สอง ข้อ หนึ่ง แล้วก็กระทรวงยุติธรรมไฟเขียวตรงนี้ เขาก็เลยผ่านนะลุงทรัมป์เนี่ยไม่รู้จักพี่ตีเป็นการส่วนตัวหรอกนะแต่เป็นการเสนอจาก Office of the Pardon Attorney ให้กับทำเนียบขาว และการที่ที่ปรึกษาลุงทรัมป์ยื่นให้ลุงทรัมป์เซ็นเนี่ยเพื่อน แน่นอนเขาต้องดูแล้วว่าการอภัยครั้งนี้มันจะไม่กลับมากัดลุงทรัมป์ถ้าเทียบกับอยู่ดีลุงทรัมป์อภัยแซมแบงก์แมนฟรีเนี่ยตรงนี้งานเข้าแน่นอน ผู้เสียหายเยอะ ทั้งคนในอเมริกาและคนทั่วโลก โดคอนก็เช่นกันนะแต่ในอนาคตถ้าจะมีการอภัยระหว่างโดคอนกับแซมแบงก์แมนฟรีในฐานะที่ผมเคยอยู่อเมริกา ยี่สิบ กว่าปี เข้าใจระบบกฎหมายของอเมริกันถึงระดับหนึ่งเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า โอกาสแซมแบงก์แมนฟรีได้มากกว่านะครับ ความที่แซมแบงก์แมนฟรีแน่นอนเป็นคนอเมริกันนะแต่ถ้าโดคอนเป็นฝรั่งผิวขาว ชื่อจอห์นนามสกุลแฮร์ริสัน ครอบครัวบริจาคให้พรรครีพับลิกันหลายล้านเนี่ย ก็มีโอกาสยื่นขออภัย แต่ก็ยังยากนะยังยากเพราะว่าผู้เสียหายมันเยอะ นะเพราะนั้นถ้าให้ผมฟันธงเนี่ย แซมมีโอกาสมากกว่า แต่ก็ไม่น่าไม่น่าจะได้ทั้งคู่แต่ของพี่ตีเนี่ยแกไม่ได้โกงใคร ถ้า เทียบเป็นคดีขับรถชนคนเนี่ยเพื่อน พี่ตี เจอปาดหน้าหรือเจอตัดหน้าแล้วแบบเบรกไม่ทันหรือไม่เบรกแต่ของแซมกับ โดคอนเนี่ย เมาย้อนศร ขับรถเร็ว ซูเปอร์คาร์ ซัดเต็มๆเลย โอกาสรอดยาก เพื่อนๆที่ไงข่าวนี้คิดว่าจะดีต่ออุตสาหกรรมคริปโตไหมแน่นอนการอภัยหมายถึงลุง Trump ไฟเขียวนี่คือประธานาธิบดีที่มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งของโลก อภัยโทษให้กับเจ้าของ Exchange ที่มีปริมาณ volume มากที่สุดในโลก ถ้าคริปโตรุ่นลูกรุ่นหลานเราต้องเรียนประวัติศาสตร์เรื่องนี้ต้องจารึก คิดไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ta hãy nhớ tháng mười một cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta cho lá phiếu bầu.
Donald Trump,
u ét a, u ét a, make America great, great again.
Donald Trump.
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปสุดดาวกับฟ้าเราจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจโลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไปใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป